พวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นพระนิพพานกันตลอดเวลา ก็จิตของพวกเรานั่นแหละมันเป็นพระนิพพานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วพวกเราไม่ต้องไปแสวงหาพระนิพพานไม่ต้องไปสร้างบำเพ็ญบุญกุศลใดๆเพื่อจะไปนิพพานนะ นิพพานไม่ได้ต้องการบุญกุศลใดๆจำไว้ให้ดีนะ นิพพานเป็นธรรมชาติกลางๆ เป็นสัจธรรมเป็นความจริง ที่เป็นโลกุตตรธรรม ธรรมชาตินี้เป็นธรรมชาติที่พ้นไปจากสมมุติทั้งปวง เรื่องบุญกุศลเรื่องความสุขเนี่ยมันเป็นโลกียธรรมมันเป็น ธรรมะแบบโลกโลก ซึ่งพวกเราจะต้องแยกตรงนี้ให้ได้ก่อน แยกแยะตรงนี้ให้ดี อาจารย์ขอพูดแบบนี้คือว่า ธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่พระพุทธเจ้าได้ ทรงตรัสสอนมาทั้งหมด นี่คือธรรมะประเภทสังคตธรรม เป็นธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นธรรมที่อยู่ในกฎของไตรลักษณ์ ธรรมะประเภทนี้เป็นธรรมะประเภทสมมุติปรุงแต่งเข้าใจให้ดีนะ แต่ธรรมะที่อาจารย์กำลังพูดในเทปนี้ เป็นโลกุตตรธรรมเป็นธรรมะที่อยู่เหนือโลกพ้นไปจากโลก เป็นธรรมะที่ไม่มีภาษาไม่ต้องการภาษา และอย่าสำคัญว่าตอนนี้กำลังใช้ภาษา